สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนพหลโยธินในด้านฝั่งขาออกบริเวณแถวห้าแยกลาดพร้าว ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางและก็แหล่งช้อปปิ้ง คลิปนี้ก็จะพามาดูทางเดินเปิดใหม่นะครับ หรือว่าสกายวอล์คสร้างใหม่ ก็มีทั้งระดับดินแล้วก็เป็นแบบลอยฟ้า ซึ่งเชื่อมต่อรถไฟฟ้า MRT สถานีพหลโยธินได้ และรถไฟฟ้า BTS สถานีห้าแยกลาดพร้าว และเดินไปยังศูนย์การค้าโดยรอบนะครับ อย่างเช่นเซ็นทรัลหรือว่ายูเนียนมอลล์ ก็มีจุดเริ่มต้นข้างปั้มนำมันปตท.ซอยนิคมรถไฟสายหนึ่งก่อสร้างเป็นสกายวอล์คคู่ขนานถนนวิภาวดีรังสิตผ่านหน้าองค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศ เข้าเชื่อมสะพานลอยเดิมข้ามถนนวิภาวดีรังสิตหลังจากนั้นลดระดับเป็นทางเดินระดับดินเข้าสู่สมเด็จย่า แปดสิบสี่ ไปสิ้นสุดที่ MRT สถานีพหลโยธินช่องทางเข้าออกที่สาม แล้วก็ยังสามารถไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS สถานีห้าแยกลาดพร้าวได้ด้วย ผมจะพาเดินดูนะครับตั้งแต่ช่วงบริเวณแถวๆช่องทางเข้าออกของ MRT สถานีพหลโยธินช่องทางเข้าออกที่สาม จนไปถึงปั้มนำมันปตท.แถวซอยนิคมรถไฟสายหนึ่ง ก็เป็นทางเดินตรงนี้เป็นระดับดินนะครับมีหลังคาคลุมโดยตลอดเลย ทางบริษัท ปตท.จำกัดก็ได้มีการก่อสร้างสะพานลอยเดินเท้าเพื่อสาธารณประโยชน์เสริมโครงสร้างพื้นฐาน โดยมีการก่อสร้างสกายวอล์คเพิ่มความสะดวกเชื่อมต่อการเดินทางให้กับประชาชน ทางเดินลอยฟ้านี่นะครับ ก็มีทั้งทางเดินระดับดินและทางเดินลอยฟ้าทำให้การเดินทางมีความสะดวกและก็รวดเร็วอีกทั้งยังมีความปลอดภัย ไปเชื่อมต่อกับรถโดยสารสาธารณะอย่างเช่นรถไฟฟ้า MRT BTS ได้อย่างดีเยี่ยม บริษัท ปตท.จำกัดได้เริ่มโครงการก่อสร้างสกายวอล์คเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชน เพื่อสาธารณประโยชน์เป็นโครงการสร้างทางเดินเชื่อมรถไฟฟ้า MRT สถานีพหลโยธินและรถไฟฟ้า BTS ห้าแยกลาดพร้าว โดยก่อสร้างทางเดินนะครับมีหลังคาคลุมตลอดเส้นทางเลยนะ ก็สามารถจะกันแดดกันฝน โดยมีระยะทางรวมนะครับประมาณห้าร้อยเมตร ทางเดินก็จะมีทั้งระดับดินแล้วก็แบบยกระดับลอยฟ้า เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับตลอดเส้นทางเลยนะ เขามีการเปิดอยู่ในช่วงทดลองนะครับ เราก็สามารถจะเดินจากสวนสมเด็จย่าข้ามไปฝั่งวิภาวดีในด้านฝั่งขาออกนะครับจนไปถึงปั้มน้ำมันปตท.สำนักงานใหญ่เลยยังไงเดินตามผมมานะครับ ตอนนี้ผมก็มาขึ้นสะพานลอยนะครับ ตอนนี้เขายังมีการติดตั้งไฟอยู่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับอาจจะดูมืดๆนะ ก็จะเป็นช่วงทางขึ้นบริเวณสวนสมเด็จย่านะครับที่ยังต้องมีการติดตั้งไฟอยู่ นอกนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในระบบไฟ ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเพื่อให้ประชาชน ได้เกิดความสะดวกสบาย การเดินอยู่ด้านบนจะมีความปลอดภัยในเรื่องการจราจรนะครับด้านล่างเนี่ย มีรถวิ่งมากมายเลยโดยเฉพาะช่วงเร่งด่วนก็อาจเป็นอันตรายได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานลอยเดิมนะครับที่มีการตกแต่งใหม่นะเพื่อให้ดูทันสมัยนะครับได้ใช้ไปนานๆ ด้านล่างก็เป็นถนนวิภาวดีรังสิต ก็ทำใหม่หมดเลย มีการติดตั้งไฟใหม่หลังคาทำใหม่ แล้วก็ด้านข้างนะครับกันตกทำใหม่ โดย ด้านข้างจะเป็นคล้ายๆกระจกสีออกดำๆหน่อยนะครับ สะพานลอยเนี่ยเขาก็เปิดอยู่สักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ทางลงไปตรงป้ายรถเมล์นะครับก็เปิดแล้ว เพิ่งเปิดล่าสุดเลยนะครับก็คือที่เป็นทางเดินยาวๆนะครับเป็นสกายวอล์คที่สร้างใหม่เลยตรงนั้นจะไปถึงสำนักงานใหญ่ปตท.ประตูสามเลย ด้านซ้ายนี้นะครับลงไปป้ายรถเมล์นะเป็นด้านฝั่งขาออกนะครับก็จะเป็นป้ายรถเมล์พอดีเลยตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านขวาก็ลงไปป้ายรถเมล์ ลงไปสวนสมเด็จย่าแปดสี่ ด้านซ้ายเพิ่งเปิดใหม่ก็เป็นทางไปปตท.สำนักงานใหญ่ ตรงนี้นะครับเพิ่งเปิดให้ใช้นะถือเป็นการทดลองนะครับ มีป้ายบอกนะ สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะครับ แล้วก็เดินไปตรงนี้เลยนะ สร้างใหม่ๆเลยนะครับยังไม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าด้านข้างยังมีนั่งร้านอยู่นะครับยังมี ช่างที่เขามีการก่อสร้างด้านข้างอยู่แต่ส่วนทางเดินแล้วก็การตกเนี่ย ตรงนี้ดูแล้วปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ ไฟฟ้าส่องสว่างแบบเต็มที่ ทำให้รู้สึกปลอดภัยนะครับตรงนี้ โครงสร้างก็ดูแข็งแรง เดี๋ยวผมพาเดินดูตลอดเลยนะครับยาวๆเลยนะจนถึงจุดที่ลงตรงปั้มนำมันปตท.ในส่วนสกายวอล์คที่ผมเดินอยู่นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ปตท.ด้านล่างที่ผมเคยเดินนะครับ ก็จะมี ถนนกำแพงเพชรสามซอยนิคมรถไฟสายหนึ่งเวลาเร่งด่วนเนี่ยรถก็วิ่งไปวิ่งมาก็ดูอันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีมืดๆนะ ก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับการที่มีทางเดินลอยฟ้า ก็ช่วยได้เยอะเลยโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เป็นหน้าฝน ฝนตกนี่เดินลำบากมากนะครับตรงนี้ กว่าที่จะไปถึงป้ายรถเมล์ กว่าจะข้ามถนนได้ ก็ทุลักทุเลนะครับแต่ฝนตกก็ไม่สามารถเดินได้นะ แต่หลังจากนี้นะครับสกายวอล์คเสร็จแล้วมีหลังคาคลุมตลอดการเดินทางตรงนี้ผมว่าสะดวกสบายมากขึ้นเยอะเลย ก็จะเห็นนะครับมีนั่งร้านอยู่นะ ยังมีช่างที่จะต้องมาเก็บรายละเอียดในชิ้นงานอยู่นะครับอย่างเช่น ต้องมาคอยดูแลระบบไฟส่องสว่างว่า ไฟติดครบทุกดวงหรือเปล่าจุดไหนที่มันดูมืด ดูต้องมีการติดเพิ่มนะครับก็จะต้องเข้าไปจัดการ ตอนนี้ก็ถือว่าทดลองเปิดดูก่อนนะครับ ว่าระบบไฟต่างๆทางเดินดูปลอดภัยหรือไม่นะครับตรงนี้ก็จะบอกไปสวนวชิรเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟ จริงๆแล้วการเปิดใช้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะพอดีว่าเดินมาดูนะครับเดินแวะมาดูก็เป็นช่วงเย็นๆเห็นรถติดนะครับเดี๋ยวยังไงกลับบ้านดึกสักหน่อยก็เลยแวะเข้ามาดูปรากฏว่ามาเจอเขาเปิดให้ใช้นะครับก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยถ่ายคลิป ในเวลากลางคืนมาให้ท่านผู้ชมที่รับชมช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ชมกันก่อนก็เป็นคลิปหรือว่าข่าวที่ผมไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับว่าจะมีการเปิดใช้ไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็น สำนักงานปตท.สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิต บริเวณแถวๆซอยนิคมรถไฟสายหนึ่ง นี่นะครับเป็นจุดที่ผมเดินมาก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าไป BTS ไปสวนสมเด็จย่าฝนตกตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับโอ้เขาทำยาวมากเลยนะ เขาทำหลังคาคลุมนะครับจนไปถึงปตท.สำนักงานใหญ่ประตูที่สามเลยเดี๋ยวผมพาเดินจนสุดเลยนะครับนอกจากมาลงตรง ปั้มนำมันปตท.แล้วยังมีหลังคาคลุมต่อเนื่องไปอีกนะ ก็หลายเมตรนะครับเดี๋ยวพาเดินสุดเลย บันไดทางลงนะครับ เขาก็จะมีจุดพักนะเป็นจุดสองจุดนะครับประมาณบันไดสักสิบขั้นสิบสองขั้นเนี่ยก็จะมีจุดพักจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นป้ายที่เขียนไว้นะครับว่าเปิดทดลองการใช้งาน เพื่อให้คนที่เดินไปเดินมาระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าบางครั้งอาจจะมีอะไรผิดพลาดนะครับในช่วงทดลอง ตรงนี้นะครับยังมีหลังคาคลุมต่อไปอีกนะ นี่นะครับตรงนี้เป็นปั้มนำมันปตท ก็มีเซเว่นนะครับแล้วก็มี ร้านคาเฟ่อเมซอน ยังมีต่อไปอีกนะครับนี่ยังมีหลังคาอยู่นะเดี๋ยวผมเดินไปอีกนะว่าไปถึงไหน นอกจากจะเป็นหลังคาคลุมที่สำหรับเดิน จากปั๊มปตทนะครับข้ามไปสวนสมเด็จย่าแล้ว ก็ยังเป็นที่หลบฝนของหลายๆคนเนี่ยนะที่อยู่ย่านนี้นะครับบางครั้งเนี่ยหาจุดหลบฝนยากนะบางทีเดินมาตามถนนเนี่ยฝนตกพอดี หรือมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ย ขับขี่มานะครับฝนตกเนี่ย ได้มาแวะหลบฝนได้ ผมเดินมาสุดเลยนะครับเพื่อให้เห็นการก่อสร้าง ของหลังคาคลุมนะครับ เดินมาจนถึงตรงนี้เป็นประตูทางเข้า สำนักงานใหญ่ปตท.ประตูที่สาม ก็นำมาฝากกันเปิดแล้ว สกายวอล์คเชื่อม MRT BTS แหล่งช้อปปิ้งห้าแยกลาดพร้าวบริเวณสำนักงานปตท.สำนักงานใหญ่เชื่อมต่อรถไฟฟ้า MRT รถไฟฟ้า BTS และก็แหล่งช้อปปิ้งอย่างเช่นเซ็นทรัลยูเนียนมอลล์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ วี พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ